สวัสดีครับ พบกับเดิมบางแบตเตอรี่ ความรู้ไม่มีวันจบสิ้นนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมา test ให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวปิดก่อน อันนี้ผมสแกนแล้วผ่านนะครับ แล้วก็แบตลูกนี้อยู่กับผู้ใช้งานนะครับ ผู้ใช้งานบอกว่าชาร์จแล้วชาร์จไม่ได้นะครับ ชาร์จไม่เข้า เก็บไฟไม่อยู่ สตาร์ทแล้วทิ้งไว้มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ แล้วเราจะมาทำให้ดูครับ นี่ครับ สตาร์ทไม่ได้จริงๆครับ 2 ครั้งก็สตาร์ทไม่ได้ครับ สตาร์ทไม่ได้นะครับ แล้วเราก็มาเช็คด้วยดิจิตอล CCA นะครับ เช็คสถานะโวลต์เช็คสถานะ CCA ดูซิว่ามันจริงไหมนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ เพื่อทำคลิปให้มันสั้นๆนะครับ เพื่อจะรีบนะครับ แต่เครื่องมันก็ช้านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มี 2 CCA นะครับ ไม่ใช่ 280 นะครับ 2.86 CCA นะครับ กล้องมันไม่โฟกัสนะครับ โทษทีนะครับ 2.86 CCA นะครับ สถานะโวลต์8ไอ้11 โวลต์กว่าๆนะครับ สตาร์ทไม่ได้แน่นอนครับ อย่างนี้เก็บไฟก็ไม่อยู่ครับ ชาร์จให้ตายก็ใช้ไม่ได้ครับ แบตลูกนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ท่านที่คว่ำแบตแล้วเติมกรดนะครับ ดูนะครับ ฟังนะครับ ท่านบอกว่า ท่านหัวล้านหัวตะแบงบอกว่า น้ำสถานะโวลต์แบบนี้ น้ำเทออกไปนั่นน่ะ มันคือกรดออกไปด้วย กรดไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ในนี้นะครับ แล้วจะบอกว่ามันจริงไหมนะครับ มาดูกันว่าจริงไหมนะครับ ดูนะครับ ดูซิว่าน้ำในแบตเตอรี่ นี่คือกรดจืดนะครับ กรดจืดเลย กรดจืดเลย น้ำกรดจืดอะน้ำกรดจืด เอาแล้วกรดไปไหนอะน้ำกรดไปไหนอะเนี่ยครับ ทุกช่องเลยครับ ไอ้อย่างเงี้ยคืออะไรครับนี่ครับ ตาแมวขาวครับ มันหมายความว่าไงครับ เอ้าแล้วกรดน้ำกรดหายไปไหนอะอันนี้น้ำเปล่านะเนี่ยเดี๋ยวผมดูให้ดูน้ำเปล่าไหมเนี่ยครับ น้ำเปล่าไหมครับ มันคือน้ำเปล่า น้ำที่ผมกินเนี่ยอันเนี้ยอ้าวแล้วน้ำกรดล่ะน้ำกรดนี่ครับ น้ำกรดเห็นไหมครับ เห็นน้ำกรดไหมครับ น้ำกรดเป็นไงครับ น้ำกรดจะอยู่ที่1250คือกรดกลางคือกรดกลางนะครับ นี่เก็บไว้ก่อนนะครับ และน้ำในแบตเตอรี่ตัวเนี้ย มันคือน้ำในขวดเนี่ยเนี่ยไม่ใช่ว่าผมเอาไปเทออกนะ มันแปรธาตุนะครับ มันแบตเตอรี่ลูกนี้โดนใช้ไฟจนหมดแล้วแปรธาตุจากกรดน้ำกรดเนี่ย น้ำกรดอย่างเงี้ย แปรสภาพ ตัวเองไปจับอยู่ในแผ่นธาตุก็คือผลึกเกลือ ผลึกเกลือและตอนนี้มันแปรสถานะน้ำตอนนี้ที่อยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยปัจจุบันเนี้ย มันคือน้ำนะครับ แล้วพอท่านเทออกไปเนี่ยเทออกไปเนี่ยเทออกเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปเทออกไปเนี่ย เท่ากับเทน้ำในแบตเตอรี่ออกไปเฉยๆ นะครับเข้าใจนะครับ แล้วพอท่านเอาน้ำกรดเนี่ย มาเติมในแบตเตอรี่เนี่ย อ้าวแล้วกรดในแบตเตอรี่เนี่ย มันไม่ได้ออกไปนะแล้วมันจะไปไหนครับ ถูกไหมครับ พอเติมไปปุ๊บพอเติมน้ำกรดนี้ลงไปปุ๊บ จากแบตชาร์จไม่เข้าใช่ไหมครับทีนี้แบตเตอรี่ลูกนี้จะชาร์จเข้า เพราะว่าอะไรครับ น้ำกรด ทำให้สถานะไฟอิเล็กตรอนเดินได้ใช่ไหมครับกรดนะครับแต่ทีเนี้ย พออุณหภูมิได้ปั๊บเนี่ยอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ย ผลึกเกลือที่น้ำกรดมันแปรสภาพจากกรดกลายเป็นผลึกเกลือเนี่ย เขาได้อุณหภูมิที่เหมาะสมและพอมาเจอน้ำกรดเนี่ยอยู่เอ้า กรดมีแล้วนี่ น้ำกรดมีแล้วนี่ ไม่ออกครับ ไม่ออกครับ ก็อยู่อย่างนั้นครับบล็อกไฟครับบล็อกอิเล็กตรอนไม่ให้เดินครับ ทีเนี้ยกรดกับกรดชนกันแล้วครับโอ้ยข้างนอกก็มีข้างในก็ไม่ออกดีกว่าอยู่ไม่ข้างในนี่แหละประมาณนี้นะครับอยู่ข้างในนี่แหละไม่ออก ไม่ออกและทีนี้ ใช้ไปใช้ไปใช้ไปอุณหภูมิมันมากมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทีเนี้ย ไอ้กรดข้างในแผ่นก็บอกโอ้ยไม่ไหวแล้ว ทนดูน้ำกรดข้างนอกไม่ได้แล้ว ต้องออกมาผสมกับมันแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ ทีเนี้ยครับ กรด1250กับกรด1250ออกมาเจอกันรวมกัน กลายเป็นกรด1280หรือ 1003 ไปเลยนะครับ เอ้าแล้วทำไมเป็นงั้นล่ะ ทำไมเป็นงั้นล่ะ เอ้าเพราะว่า กรดเก่ากรดใหม่กรดในแบตเตอรี่และกรดใหม่มาเจอกันทำให้รวมตัวกัน กลาย ทำให้เป็น กลาย ทำให้น้ำกรดกับ อยู่ในแบตเตอรี่เป็นผลึกเกลือละลายมาผสมกับกรดใหม่กลายเป็นกรดเข้มข้นทีนี้ครับแผ่นธาตุรองรับได้แค่ 1,250 โอเม แผ่นธาตุลูกนี้ก็จะสลายไปตามไวกว่าเวลาอันควรนะครับ อาจจะพังไปเลยก็ได้ อาจจะพังจากสาเหตุน้ำกรดเข้มข้นเกินไป 2 อาจจะพังจาก การที่เทน้ำออก การที่เทเอาแบตเตอรี่เทน้ำออกเนี่ย ตะกอนที่ตกอยู่ข้างล่างเนี่ย มันจะมีเศษตะกั่วเศษอะไรเงี้ย มันย้อนขึ้นมาบนหัว มันย้อนออกมานะครับ แล้วพอท่านเติมน้ำกรดลงไป ไอ้เศษตะกั่วนี่แหละครับ ไปพาด แผ่นธาตุบวกกับลบทำให้แบตเตอรี่ลูกนี้ช็อต ช็อตทำไงครับ ชาร์จให้ตายโวลต์ก็ไม่มาครับ สถานะแรงดันก็ไม่กลับมาแน่นอนครับ น้ำกรดไม่เข้มนะครับ CCA อาจจะได้แต่น้ำกรดไม่เข้มก็ทำงานไม่ได้เหมือนกัน เหตุผลเพราะอะไรทำไมผมถึงไม่ให้คว่ำน้ำและเติมไปใหม่ เพราะแบบนี้นะครับ เห็นหรือยังครับ ผมทำให้ดูแล้วว่า เพราะอะไรทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ความรู้ล้วนๆนะครับ มาแตกฉานวิชาให้ฟังว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ เอาแค่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวลูกนี้เสร็จแล้ว ก็จะทำคลิปสรุปให้ดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ โอเคนะ รับทราบตกลงครับ พบเดิมบางแบตเตอรี่ ได้ความรู้ทุกครั้ง สวัสดีครับ